ถ้าจะเดินเองบนถนนสายเก่า San Mag EE คุณสามารถรู้สึกได้ว่าคุณกำลังตกอยู่ในเขาวงกตแห่งธรรมชาติต้นไม้รอบๆไม่ใหญ่มากแต่แสดงให้เห็นว่ามันเติบโตอย่างสวยงามและกำลังอวดความงามของถนนสายเก่า San Mag EE หากเดินต่อไปอีกสักหน่อยคุณสามารถพบกับต้นสนและสนุกสนานความเขียวขจีและโคนต้นสนหลังจากที่ได้ดูดีๆแล้วฉากเหล่านี้คุณไปที่นี่และตรวจสอบพวกเขาฉันคิดว่ามันจะน่าสนใจยิ่งขึ้น ระหว่างทางเดินคุณสามารถเพลิดเพลินกับเสน่ห์เพิ่มเติมของดอกไม้ป่าที่สวยงามของธรรมชาติหลังจากเพลิดเพลินกับดอกไม้ป่าแล้วคุณจะพบทางเดินมุ่งหน้าไปยังสถานที่ที่สูงขึ้นนั้นเส้นทางภูเขาเดิม เป็นเรื่องยากมากแต่ปัจจุบันก็เป็นอย่างนั้นบำรุงรักษาและบำรุงรักษาอย่างดีมันก็เป็นเช่นนั้นง่ายและสะดวกสบายในการเดินถ้าไปอีกสักหน่อย คุณสามารถเห็นทะเลสาบและทะเลสาบแห่งนี้มีชื่อว่าทะเลสาบโกเอซาน ล้อมรอบด้วยภูเขาและมันสวยงามราวกับสีน้ำบนถนนสายเก่าบนภูเขา San Mag EE ประกอบด้วยภูเขาและทะเลสาบฉันทำได้แค่ชื่นชมรูปลักษณ์ที่กลมกลืนกันของธรรมชาติ ปัจจุบันมีการพัฒนาไปมากในหลายด้านจึงมีหลายพื้นที่ที่สภาพแวดล้อมโดยรอบถูกทำลายไปถนนสายเก่า San Mag EE ได้รักษาสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติไว้อย่างดีและคงรูปลักษณ์เดิมเอาไว้มันแสดงทิวทัศน์ที่สวยงามให้กับเรา จุดเด่นของถนนสายเก่า San Mag EE คือความสามัคคีที่ดีของภูเขาและทะเลสาบอาจกล่าวได้ว่าเป็นการผสมผสานที่ลงตัวของภูเขาและทะเลสาบมอบทิวทัศน์อันงดงามให้กับเรา ปัจจุบันมีการพัฒนาไปมากในหลายด้านจึงมีหลายพื้นที่ที่สภาพแวดล้อมโดยรอบถูกทำลายไปถนนสายเก่า San Mag EE ได้รักษาสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติไว้อย่างดีและคงรูปลักษณ์เดิมเอาไว้ มันแสดงทิวทัศน์ที่สวยงามให้กับเราจุดเด่นของถนนสายเก่า San Mag EE คือความสามัคคีที่ดีของภูเขาและทะเลสาบ อาจกล่าวได้ว่าเป็นการผสมผสานที่ลงตัวของภูเขาและทะเลสาบมอบทิวทัศน์อันงดงามให้กับเรา ถนนเก่าซันมากิซันมาลองกิกิวซึ่งเป็นหมู่บ้านบ้านเกิดตั้งอยู่ในหมู่บ้านซาโอรัง โอเอซารีชิวซองมยอนโกซานกันชุงชองบุกดูเกาหลีเป็นถนนสายเก่ายาวรวม10 รี่เชื่อมต่อกับภูเขาหมู่บ้าน San Mag EE เป็นเส้นทางเดินเท้าที่ได้รับการบูรณะใหม่ราวกับลากไปตามถนนสายเก่าที่ยังคงเหลือร่องรอยไว้วิธีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในการสร้างส่วนถนนสายเก่าส่วนใหญ่เข้าไปในฐานไม้ดาดฟ้า ไม่เพียงแต่ช่วยลดความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อมและแสดงความงามตามธรรมชาติเท่านั้นตามที่เป็นอยู่ ความงามของภูเขาน้ำและป่าไม้ตามเส้นทางภูเขาเก่าแก่เป็นสถานที่ที่ถือได้ว่าเป็นจุดเด่นของโกซันโกซานแดม ซึ่งสร้างเสร็จครั้งแรกเมื่อต้นปีพ.ศ.
2500 โดยใช้เทคโนโลยีเกาหลีล้วนๆถือเป็นสัญลักษณ์กลายเป็นความภาคภูมิใจของภูมิภาค พื้นที่รอบเขื่อนก็มีคุณค่ามากยิ่งขึ้น เพราะมันรักษาระบบนิเวศทางธรรมชาติที่ไม่เสียหาย ถนนสายเก่า San Mag EE สร้างขึ้นริมเขื่อนโกซานโดยใช้โครงสร้างที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม วิธีการผสมผสานกับทะเลสาบเขื่อนโกซัน ผู้ที่มาเยี่ยมชมถนนเก่าซันมากิสามารถเพลิดเพลินกับความงามทางธรรมชาติของเกาหลีได้ โดยไม่ถูกรบกวน ทุกคนหลงรักสถานที่แห่งนี้ ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนในภูมิภาค โกซานก็มีหุบเขามากมายพร้อมสายลมสดชื่นน้ำใสและป่าเขียวขจีเป็นความภาคภูมิใจที่มีเพียงโกเอะซังเท่านั้นที่ครอบครอง ถือเป็นเครื่องหมายการค้าที่แสดงถึงโกเอะซังที่สะอาด ใครเคยไปโกซานจะรู้ดีว่าที่ที่ดีที่สุดในประเทศ ด้วยความสะอาดและความอลังการตามธรรมชาติถึงขีดสุด ทุกคนสามารถรู้สึกได้ในโกเอซาน มีสถานที่ที่มีชื่อเสียงอีกแห่งที่เรียกว่า San Mag EE Old Road ถือกำเนิดขึ้น สายลมภูเขาอันสดชื่นพร้อมกลิ่นหอมของพุ่มไม้มาบรรจบกับแม่น้ำอันอ่อนโยน สายลม หากเดินไปตามทางนั้นก็จะสัมผัสได้ถึงธรรมชาติอย่างแท้จริง คบกับคู่รักก็เปิดแต่กลายเป็นคอสเดทเพียงเพื่อคุณสองคนที่ถูกนำเสนอโดยธรรมชาติ ถ้าเดินกับเพื่อนหรือครอบครัวหัวใจจะไหว โดยขั้นตอนการซิงโครไนซ์ ถนนสันแม็กอีเก่าหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่เป็นที่รู้จักทั่วประเทศ